สวัสดีค่ะทุกคน ย่านาชาแนลนะคะทุกคนเป็นไงบ้าง คืนนี้หลับกันหรือยังนะคะทุกคน ดึกแล้วนะคะทุกคนย่านาเพิ่งจะเลิกงานนะคะทุกคน ทุกคนคงจะหลับฝันดีไปแล้วนะคะทุกคนย่านาก็เลิกงานอาบน้ำเสร็จกำลังจะนอนแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าอาบน้ำแล้วตาก็เริ่มสว่างแล้วค่ะทุกคน ฝนไม่ตกนะคะวันนี้ แดดร้อนจ้าเลยนะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างสบายดีกันไหม วันนี้ก็เหมือนปกติเหมือนทุกวันนะคะย่านาเป็น วันปกติเหมือนทุกๆวันคือตื่นขึ้นมาก็เตรียมตัวทำงานนะคะทุกคนจัดร้าน เตรียมนั่นเตรียมนี่เตรียมไปเรื่อยนะคะทุกคน ขายตั้งแต่เช้ายันมืดได้250ก็มีนะคะทุกคน ขายตั้งแต่ ตื่นเตรียมงานตั้งแต่ตี 5บ้างแล้วแต่ลุกนะคะทุกคนลุกได้ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ เสร็จแล้วกว่าจะได้นอนก็ตี 1ตี 2เพราะว่าเวลาเราเลิกงานมันก็ดึกกันนะคะทุกคนประมาณเที่ยง ประมาณ4 ทุ่มถึง5 ทุ่มเนี่ยพอเราอาบน้ำตาก็จะสว่างเราก็จะนอนไม่หลับเลยนะคะทุกคน พอนอนไม่หลับแล้วก็กว่าจะได้นอนก็ตี 1ตี 2แล้วก็ตื่นอีก แล้วแต่จะตื่นนะคะทุกคนตื่นเช้าก็มาทำเช้าตื่นสายก็มาทำสาย ทำงานเหมือนเงินเดือนเป็นแสนนะคะทุกคน200ก็มี300ก็มี500ก็มีแต่ละวันนะคะทุกคน ลงทุนไป 3,000 ขายของได้200ทุกคน ขายกว่าจะได้ทุนคืนของหมดอีกละไปซื้อของมาอีกนะคะทุกคน ตกลงขายทำไมก็ไม่รู้ ทุกคนก็รู้ว่าขายทำไมไม่รู้ ค้าขาย จริงๆไอ้ตรงเนี้ย ตรงที่ย่านาเช่าอยู่เนี่ยนะคะทุกคนมีคนมาค้าขายหลายเจ้าแล้วนะคะทุกคนก็ไม่มีใครรอดสักเจ้าเลย เต็มที่ 2-3 เดือนเต็มที่ ปีนึงประมาณนี้นะคะทุกคน มันขายไม่ได้เขาก็ไปหาแหล่งใหม่กันนะคะทุกคนแต่ย่านาเนี่ยขายไม่ได้ก็อยู่เนี่ยแหละค่ะ 4-5 ปีแล้วนะคะทุกคน เข้าปีที่ 6ละ กิจการก็เหมือนเดิมค่ะ ได้บ้างไม่ได้บ้าง ทำไปเรื่อยๆ บางทีก็เหนื่อยก็ท้อเหมือนกันนะคะทุกคนแต่เราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรละอย่างอื่นเราก็ทำไม่เป็นจะไปลงทุนอะไรที่ไหนเงินทุนก็ไม่มีอีกนะคะทุกคน ก็เลยทนทำต่อไปได้บ้างไม่ได้บ้าง ตามภาษาแม่ค้า บางทีก็ท้อแท้นะทุกคน บางทีก็โอ้ย ทำไป ทำไปทำไปก็ 4-5 ปีแล้วนะก็ทุกคน คิดว่าจะไม่ บางทีมันก็ไม่ได้นะทุกคน 200-300 ใครก็จะอยู่ได้ราคาเช่าบ้านตั้ง 7,000 ค่าเช่าบ้านยังไม่ได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่า ขายไปกว่าจะได้ทุนคืนก็หลายวัน พอได้ทุนคืนของก็หมดอีกละไปซื้ออีกแล้วนะคะทุกคน หมุนไปเวียนมา หมุนไปเวียนมา ก็ไม่ได้กำไรสักที บางทีก็ถามตัวเองว่าขายทำไมวะเนี่ย เหนื่อยก็เหนื่อย ต้องตื่นเช้านอนดึกนะคะทุกคน แต่ก็ทำไปเรื่อยเปื่อยนะคะทุกคน ก็ไม่รู้จะไปทำอย่างอื่น ไม่รู้จะไปทำอะไรดี วันนี้ย่านาขอบ่นนิดนึงนะคะทุกคน บ่นไปเรื่อยเปื่อย เหนื่อย ไม่พูดถึงว่ามันเหนื่อย มันก็ไม่ถึงกับเหนื่อยหรอกนะทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้มีลูกค้าเยอะ มันก็ไม่ได้เหนื่อย วันๆก็นั่งหลับแล้วหลับอีกประมาณนี้ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน กินแล้วก็อ้วนนะคะทุกคน ก็ไม่รู้จะ ทำอะไรเนาะ มันไม่มีลูกค้าก็นั่งนั่งนอนนอนกิน นั่งนั่งนอนนอนกินแล้วก็อ้วนนะคะทุกคน ทุกคน ใครมีคำแนะนำอะไรบ้างนะ อย่าให้ไปทำนู่นทำนี่เลยนะ ต้นทุนไม่มีหรอกค่ะทุกคน และอีกอย่างก็ไม่มีความสามารถอะไรเลย ทำไปทำไปนะคะทุกคน ทุกคน ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะทุกคนวันนี้ เหนื่อยเมื่อยล้าก็ นอนพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้สู้กันใหม่นะคะทุกคน อย่าไปท้อแท้ ท้อแท้ได้แล้วก็คิด สู้ใหม่นะคะทุกคน ยานาเองก็เหมือนกันเหนื่อยล้า ค้าขายได้น้อยนะคะ มันได้แต่มันได้น้อยไงทุกคน ลงทุนไป 2,000 ขายได้250อย่างเงี้ย ทุกคนจะทำต่อไหมล่ะ มีแต่ย่านาคนเดียวนะคะ บ้า ทำอยู่ได้ ได้ไม่ได้ก็ทำอยู่นั่นแหละ บางทีขายก๋วยเตี๋ยวได้2ชามก็ยังทำอยู่นั่นแหละนะคะทุกคน ขายไป <laughs> บางทีก็ตลกดีเนาะ แต่ชอบนะทุกคน ชอบการค้าขาย แต่ว่ามันเสียที่ว่ามันไม่มีลูกค้า โอ้ย เริ่มแล้ว เริ่มหาว มันหาวนะทุกคน แต่ยังไม่ง่วง หาวไปแล้วงั้นแหละ แต่ยังไม่ง่วง คนหลับก็ขอให้ฝันดีนะทุกคน ตื่นมาจะได้มีพลัง ทำมาหากินกันต่อไป จริงๆแล้วคนเราเนี่ยทำอยู่ทุกวันนี้ก็ทำมาหากินจริงๆนะคะทุกคน ทำได้มาก็มากินมาใช้ เก็บเยอะเดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้นะคะทุกคนโรคอะไรก็เยอะแยะไปหมดสมัยนี้ <laughs> ตามภาษาคนชรานะคะทุกคน บ่นไปเรื่อยเปื่อย ง่วงแล้วนะทุกคนหาวแต่ว่าเวลาไปนอนมันก็ยังไม่หลับอยู่ดีนะคะทุกคน ยุ่งยากมากเรื่อง กระเดื่องกระโดกกระเดก ก้อนเมฆก้อนอะไรก็ว่ากันไป ย่านาไม่ได้กินข้าวเย็นนะคะทุกคน ขนาดไม่ได้กินข้าวเย็นก็ยังอ้วน น้ำหนัก60กว่านะคะทุกคน กินเช้าแล้วกินเที่ยง ก็คงไม่ได้กินเช้านะ กินสาย ประมาณ10โมง9โมงอ่ะ หรือว่า11โมงอ่ะ จะกินเช้า กินเที่ยงก็นู่นบ่าย2บ่าย3นะคะทุกคน บางทีก็4โมง5โมงนั่นแหละ กิน2มื้อ วันละ2มื้อนะคะทุกคน บางวันใครมีอะไรที่อร่อยมาล่อตาล่อใจก็อาจจะกินตอนเย็นด้วยนะคะทุกคน แต่ถ้าอยู่คนเดียวไม่กินนะคะทุกคน ไม่ได้ไม่หิวนะ ขี้เกียจหากินนะคะทุกคน <laughs> ขี้เกียจหากินไม่รู้จะกินอะไรดีขนาดอยู่คนเดียวก็ไม่รู้จะกินอะไรดีนะคะทุกคน วันๆก็หากินบางทีตัวเองก็คิดไม่ออกว่าจะกินอะไร บ่นแค่นี้นะคะทุกคน ค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข นอนหลับตื่นขึ้นมาได้เงินหมื่นเงินแสน พรุ่งนี้ ขอให้มีความสุข สนุกสนานเบิกบานใจกันทุกคู่ทุกคนทุกตัวทุกตนทุกนาม พูดเล่นนะคะทุกคน พูด ไปเรื่อยเปื่อยนะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตามย่านาด้วยนะคะทุกคน ฝากกดติดตามช่องย่านาชาแนลด้วยนะคะสำหรับคือค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีกู๊ดไนท์นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ